สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ IKS Pet Channel นั่นเองนะผมวันนี้เราจะพาไปพบกับ
เพชร Channel นั่นเองค่ะ
5 อันดับเพาส์น้องหมายอดนิยมประจำต้นปี
21 นั่นเอง
2021 ของร้าน MNIKS นั่นเองนะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณรู้ไหมว่าทำไมเราต้องมีเพาส์หมาให้ด้วย
เพาของน้องหมาเนี่ยก็คือเหมือนเป็นอาหารเปียกเนี่ยแหละของน้องหมาสำหรับน้องหมาเลยเพิ่มความน่าทานมากยิ่งขึ้นสำหรับน้องหมาที่แบบขี้เบื่อเบื่ออาหารอะไรแบบนี้นะคะสามารถเอาตัวอาหารเปียกเนี่ยเอาไปเป็นท็อปปิ้งเสริมกับอาหารเม็ดข้างบนหน้าอาหารเม็ดได้หรืออาจจะเอาไปผสมกับอาหารเม็ดเลยก็ได้
เป็นการเพิ่มความอยากอาหารให้กับน้องเนาะ
ใช่แล้วก็เพิ่มความน่าทานด้วย
และ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 5 กันเลยดีกว่า อันดับ 5 นะครับผมสำหรับเพาส์น้องหมาได้แก่ เจอไฮนั่นเองนะครับผมนะ
เจอไฮนั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าตัวอุ้ยบางคนอาจจะเฮ้ยนี่เจอไฮจริงเหรออะไรอย่างนี้
ใช่เดี๋ยวให้ดูซองแบบนี้เลยเต็มซองนะคะ
นะ เพราะว่าจริงๆแล้วนี่เป็นแพ็กเกจใหม่ของเจอไฮนั่นเอง
ถูกต้องแพ็กเกจใหม่มีทั้งหมดกี่รสชาติคะน้องเบล
มี 5 รสชาตินะครับผมนะอยู่ในน้ำเกรวี่เข้มข้นเป็นชิ้นเนื้อใหญ่ๆและปราดด้วยน้ำเกรวี่เข้มข้นเลยนะเหมาะสำหรับน้องทุกช่วงวัยและประเด็นคืออะไรมีความอร่อยเข้มข้นเลย
เป็นน้ำเกรวี่เข้มข้นเลย ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วเราไปดูตัวถัดไปกันเลย อันดับ 4 นะครับผมได้แก่สมาร์ทไฮนั่นเองนะครับผมนะสมาร์ทไฮเราขอบอกเลยว่าตัวนี้เป็นชิ้นเนื้อลูกเต๋า
สมาทานนั่นเองค่ะ เป็นชนิดลูกเต๋าเลย
และมีตั้ง 10 รสชาติเลยพี่เอิญ
ใช่มีความหลากหลายทางด้านรสชาติมากๆเลย
ทำไมถึงพูดว่าหลากหลาย
รู้ไหมว่าตัวนี้นะคะเป็น human grade เลยนะน้องเบล
แล้วยังมีรสชาตินะผมที่อิงมาจากของคนทานด้วย
ใช่อย่างเช่นรสเบคอนแฮมไข่นะคะ
เป็นแบบ breakfast อาหารเช้าปะ
ใช่ถูกต้องและที่น้องเบลถือก็มี
และ นี่เลยครับผมรสไก่เทอริยากิเลยนะ
ใช่
ดูจากหน้าซองแล้วนะเป็นรูปไก่ชิ้นเนาะ
แล้วก็ราดซอสเทริยากิน่าทานมากๆเลย
ราดซอสเทอริยากินะ น่าทานมากๆเลยนะผมนะเดี๋ยวเราไปดูอันดับถัดไปกันเลยดีกว่า และอันดับ 3 นะครับผมได้แก่
ซีซ่านั่นเองค่ะ
ซีซ่านั่นเองนะครับผมนะซีซ่านะผมเป็นเนื้อชิ้นนะผักนะพี่เอิร์ธประกอบไปด้วย 4 สูตรด้วยกันซึ่งผมบอกเลยว่าเนื้อชิ้นและผักเนี่ยผมเน้นเลยว่าผัก
เพราะว่าตัวนี้บอกเลยว่ามีผักเยอะมากๆคือผักที่ผสมอยู่กับในเนื้อไก่นะคะเยอะมากๆเลย
เป็น เส้นใยอาหารช่วยในการขับถ่ายและย่อยอาหารนั่นเอง
ถูกต้องค่ะเพราะว่าผักก็เหมือนของคนเนาะเวลาคนทานผักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนเป็นไฟเบอร์นะคะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารช่วยในระบบของขับถ่ายนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง และ ขับถ่ายด้วยนั่นเองนะครับผมนะและอันดับต่อไป ได้แก่ อันดับ 2 นะผมได้แก่
รอยัลคานินนั่นเองค่ะ
รอยัลคานินนั่นเองนะครับผมนะรอยัลคานินนะขอพูดนิดนึงตัวนี้มีความหลากหลายและมีความแตกต่างมากเลยนะตัวนี้
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เราแบ่งออกเป็น 3 แบบใหญ่ๆ
3แบบเลย
อย่างแบบแรกเลย
แบบแรกเลยเป็นสูตรของช่วงวัยทุกช่วงวัยเลยมีตั้งแต่ลูกสุนัขสุนัขโต
สุนัขโต แล้วมันจะ
สุนัขพันธุ์เล็กเลย แล้วก็พันธุ์กลางสุนัขพันธุ์ใหญ่นั่นเองนะคะ
กลางและ พันธุ์ใหญ่นั่นเองนะเป็นแบบกลุ่มแรกเลยและถัดมาคือสูตรเฉพาะสายพันธุ์นั่นเองนะ
ใช่แล้ว เฉพาะสายพันธุ์เลย
ซึ่งก็จะมีมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นชิวาว่า
ชิวาว่าชิสุ
พุดเดิ้ล
ยอร์กเชียร์อะไรอย่างนี้มีหมดเลย
เฟสโอ้โหบอกเลยว่าหลากหลายเลยนะตัวนี้สำหรับ
ใช่แล้วค่ะ
เฉพาะสายพันธุ์ให้กับลูกๆของคุณเลยนะจ๊ะบอกเลย
ถูกต้องค่ะ
และสุดท้ายนะผมก็คือสูตรความต้องการพิเศษนั่นเอง
ส่วนความต้องการพิเศษ อย่างสุนัขเลือกทานตัวนี้เลยเอซิเจนนะคะ
สำหรับ สุนัขทานยากนั่นเอง่
ใช
นะ
นะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบไปอาจจะมีเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ถูกต้องนะ โอเคและตัวสุดท้ายอันดับหนึ่งของเราได้แก่ เพชรดีกรีนั่นเองนะครับผมนะเพชรดีกรีโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้อันดับหนึ่งของร้าน
เพชรดีกรีนั่นเองค่ะ
MNIKS เราเลย
ใช่
เพราะอะไรตัวนี้
คุณดูขนาดซองก่อน
ใหญ่จุใจจริงๆนะ130
ใหญ่จุใจมาก
กรัมไปเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
และรสชาติมีความหลากหลายมาก
ใช่มีทั้งหมด 9 รสชาตินั่นเองค่ะ
ถึง 9 รสชาติเลยนะและนิดนึงครับผมในแต่ละรสชาติเนี่ยสามารถนำไปประกอบเป็น fusion food ให้กับน้องๆได้ด้วย
ใช่ทำเป็นอาหาร fusion food อาจจะหนึ่งเนี่ยคือทำได้เลย 7 วันไม่ซ้ำเมนูเลย
สูตรเดียวเลยทำได้7เมนูเพิ่มความหลากหลายและความไม่น่าเบื่อให้กับน้อง
ใช่ และเขายังเคลมอีกด้วยนะ ว่าตัวนี้นะคะ ให้สัญญาณ 5 สัญญาณสุขภาพดีกับน้องหมากันเลยทีเดียว
โอ้โหบอกเลยว่าทานไปด้วยสุขภาพดีไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
ไม่แปลกครับที่ได้อันดับหนึ่งของเราในวันนี้นะครับผมนะ
แน่นอน
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ 5 อันดับสินค้าเพาส์น้องหมาขายดีประจำต้นปี 2021 ของร้าน MNIKS ของเรานั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ หากใครสนใจนะคะ เพาของน้องหมาสามารถติดต่อสอบถามได้ตามที่อยู่นี่เล
นี่เลยครับผมและวันนี้นะผมพวกเราสองคนขอกราบลาไปก่อน
ย ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ